F-22 Raptor เสริมสมรรถนะระบบป้องกันอินฟราเรด Tac-IRIST ระบบป้องกันเพื่อช่วยชีวิตนักบิน และยืดอายุเครื่องบิน Raptor ออกไปก่อนจะหมดอายุการใช้งาน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์ข่าวสารเทคโนโลยีแวดวงการทหารกันนะครับท่านผู้ฟังครับข่าวสารวันนี้ที่เราจะนำเสนอเป็นเรื่องของการอัปเกรดเครื่องบิน Raptor F-22 Raptor ท่านผู้ฟังครับเครื่องบิน stealth ของอเมริกาถ้าเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีที่ใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันมันก็จะมีอยู่2รุ่นนั่นก็คือ F-22 Raptor และก็ F-35 ซึ่ง F-22 Raptor แล้วก็ F-35 นี่ครับมันก็เป็นเครื่องบินที่ออกมาจากโรงงานผลิตเดียวกันนั่นก็คือออกมาจากทางฝั่งของ Lockheed Martin เพราะฉะนั้นการพัฒนาที่มันเกิดขึ้นกับ F-35 เนี่ยนะครับมันก็จะเผื่อแผ่อานิสงส์มาถึง F-22 Raptor ด้วยเพราะว่า F-22 Raptor เนี่ยนะครับเป็นเครื่องบินที่ผลิตมาเฉพาะกับทางฝั่งของอเมริกาเท่านั้นไม่มีการขายให้กับประเทศอื่นประเทศใดในโลกใบนี้นะครับมีเฉพาะอเมริกาใช้งานอยู่ประเทศเดียวและดูเหมือนว่ากำลังผลิตมันสิ้นสุดลงแล้วในปัจจุบันไม่มีการผลิตเพิ่มเติมจากจำนวนที่มีการผลิตอยู่135ลำและมีการใช้งานอยู่ในปัจจุบัน F-22 Raptor นี่นะครับถูกพัฒนามาก่อน F-35 เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีมันจึงดูเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของเครื่องบิน stealth ของทางฝั่ง Lockheed Martin การพัฒนามันก็ยังไม่ถึงขีดสุดนะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาที่ดูเหมือนว่า F-35 นี่แหละครับมันจะมีเทคโนโลยีเซ็นเซอร์มากมายเกิดขึ้น ตามหลัง F-22 Raptor เพราะฉะนั้น F-22 Raptor มันก็เลยค่อนข้างที่จะมีความแม้ว่ามันจะทันสมัยในยุคของเครื่องบินรุ่นที่5นะครับ stealth ยุคที่5ซึ่งมันคาบเกี่ยวกับยุคที่4ซึ่งดูเหมือน F-35 นี่นะครับมันจะกลายเป็น F Stealth ยุคที่5เต็มตัวซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าก้าวต่อไปมันจะกลายเป็นยุคที่6แต่ F-22 Raptor เนี่ยครับด้วยราคามูลค่าของมันที่มันมีราคาแพงมากกว่า F-35 เลยนะครับมันมีราคาถึง350ล้านเหรียญสหรัฐพูดถึงราคา1ลำถ้าเป็นเครื่องบินที่มีราคาแพงที่สุดมันต้องเป็น B2 Spirit นะครับ B2 Spirit นั้นจะราคาที่ 2,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อ1ลำนะครับ และ B2 Spirit นี่แหละครับมันก็มีแนวโน้มที่จะปลดประจำการมีแนวโน้มว่า B-21 Raider นี่นะครับจะมาเข้าทำหน้าที่แทน B2 Spirit เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เกิดกับ F-22 Raptor ที่อาจจะอยู่ในช่วงปลายของอายุการใช้งานหลังจากที่มีเริ่มการใช้งานมาเกือบจะ 20 ปีแล้วนะครับตอนนี้ซึ่งดูเหมือนว่าในปี 2030 นี่แหละครับ Raptor นั้นอาจจะต้องปลดประจำการ แต่ดูเหมือนว่าการพัฒนาครั้งนี้การอัปเกรดครั้งนี้เนี่ยครับก็เพื่อที่จะยืดอายุของมันให้มันทันสมัยและก็สามารถใช้งานต่อเนื่องไปจนกว่าจะก้าวสู่เครื่องบินยุคที่ 6 สามารถมาทดแทนกันได้ ท่านผู้ฟังครับ แม้ว่า F-22 Raptor มันจะเป็นเครื่องบิน stealth รุ่นแรกของอเมริกาที่มีการใช้งานที่เป็นเครื่องบินขับไล่ทั้งโจมตีทั้งครอบคลุมพื้นที่หลายบทบาทนี่แหละครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีแนวโน้มที่จะมาแทน F-15 Eagle นะครับ Strike Eagle ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้น F-22 Raptor มันก็พัฒนาเป็น stealth แต่ดูเหมือนกำลังสายการผลิตของอเมริกา ถ้าพูดถึง stealth มันก็จะมีเฉพาะ F-35 เท่านั้นที่ยังอยู่ในสายการผลิต F-22 Raptor เนี่ยนะครับหยุดผลิตสายการผลิต สิ้นสุดลงแล้วนะครับ การพัฒนาปัจจุบันมันจึงเป็นการอัปเกรดเพื่อยืดอายุการใช้งานให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น F-22 Raptor นี่เลยครับยังไม่เคยเข้าสู่สมรภูมิหรือว่าสนามรบใด เพราะว่าอเมริกาไม่มีการขายให้กับประเทศอื่นๆ เพราะนั้นมันก็เลยไม่เคยเข้าสู่สนามรบจริงไม่เหมือน F-35 เพราะว่า F-35 นี่แหละครับมันขายให้กับหลายประเทศ เพราะนั้นมันก็จะเข้าสู่สนามรบจริง โดยเฉพาะสนามรบที่อิสราเอลเนี่ยครับ F-35 นั้นได้แสดงบทบาทได้แสดงมีพื้นที่ในสงครามรบเป็นเต็มที่เป็นตัวเป็นตน เพราะนั้น F-35 มันจึงสามารถพูดได้ว่าเข้าสู่สนามรบผ่านสมรภูมิรบมาแล้วขณะที่ F-22 Raptor เลยครับมันยังไม่ผ่านสมรภูมิใด และมันกำลังจะถูก ยกเลิกการใช้งานหรือว่าสิ้นอายุภายในปี 2030 เพราะนั้นสถานการณ์ที่ทางฝั่ง Lockheed Martin เนี่ยแหละครับได้รับสัญญาในการบูรณะการซ่อมแซมรวมถึงการอัปเกรดติดตามระบบอินฟราเรดรุ่นใหม่ล่าสุดเข้ากับเครื่องนี่แหละครับซึ่งระบบป้องกันอินฟราเรดนี่แหละครับจะช่วยเพิ่มความสามารถในการเอาชีวิตรอดและก็พลังทำลายล้างของเครื่องบินต่อภัยคุกคามทั้งในปัจจุบันและในอนาคต เรียกได้ว่าการเพิ่มอุปกรณ์เซ็นเซอร์ป้องกันอินฟราเรดนี่แหละครับมันจะเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่จะไปเสริมสมรรถนะของเรดาร์ที่มันมีอยู่ อย่าลืมนะครับว่า F-22 Raptor นี่เลยครับในรุ่นที่มันการผลิตใช้งานปัจจุบันนั้น มันประกอบไปด้วยเรดาร์มากมาย แต่ปัญหาของเรดาร์มากมายที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันจะมีลายเซ็นเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นลายเซ็นที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันจะทำให้ระบบเซ็นเซอร์และว่าระบบอุปกรณ์อื่นของศัตรูนี่สามารถตรวจจับได้ ซึ่งมันก็จะมีความเสี่ยงที่มันจะมาสามารถ ตรวจจับได้นั่นเอง แต่การมาของระบบป้องกันอินฟราเรดนี่เขาบอกว่าแม้ยังจะไม่มีการเปิดเผย ข้อมูลรายละเอียดเรื่องเทคนิคนะครับเกี่ยวกับระบบดังกล่าว ซึ่งดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้มันมีการพบว่า F-22 นี่แหละครับมันพบเห็นว่ากำลังถูกทดสอบการบินโดยใช้ชุดเซ็นเซอร์อินฟราเรดใต้ปีกและก็ถังเชื้อเพลิงภายนอกแบบซ่อนเร้นนี่ก็คือสิ่งที่มันพัฒนาเพิ่มขึ้นท่านผู้ฟังครับตามข่าวประชาสัมพันธ์ของ Lockheed Martin เขาระบุนะครับว่าระบบดังกล่าวจะเป็นชุดเซ็นเซอร์ Tac-IRIST หรือว่า Technical IRST แบบที่ฝังกระจายไว้ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่ายังไม่ชัดเจนนะครับว่าระบบเซ็นเซอร์ตัวนี้นี่นะครับมันจะบรรจุไว้เป็นส่วนประกอบอื่นจำนวนเท่าใดจะเพิ่มเข้าไปในตัวเครื่องบินอย่างไรในแบบของทางการฝังหรือว่าการเสริมเข้าไปในโครงสร้างหลักของเครื่องบิน โดย เซ็นเซอร์ตัวนี้นี่นะครับมันจะทำหน้าที่ให้เครื่องบินสามารถตรวจจับและก็ติดตามภัยคุกคามทางอากาศได้โดยใช้ลายเซ็นอินฟราเรดโดยที่ไม่มีการเปิดเผยรังสีของตัวเองซึ่งต่างจากเรดาร์นั่นก็คือหมายความว่า ก่อนหน้านี้ที่มันมีเรดาร์มากมายของ F-22 RAPTOR นี่นะครับมันจะสามารถทำให้โอกาสในการตรวจจับเจอจากอุปกรณ์เครื่องบินลำอื่นศัตรูนั้นสามารถตรวจจับได้เพราะว่าเรดาร์ที่มีการใช้งานใน Raptor นี่นะครับมันก็จะประกอบไปด้วย เรดาร์เตือนภัยแบบ AN ALR 64 นะครับระบบอินฟราเรด AN AAR 56 และก็ระบบเตือนขีปนาวุธแบบอัลตราไวโอเลตและก็สถานีเรดาร์สแกน Active Electronic Scanning Array เนี่ยครับแบบ AN APG 77 ของ North Grumman เนี่ยแหละครับซึ่งทั้งหมดทั้งกล่าวมาทั้งหมดนี่แหละครับมันจะเป็นเรดาร์ที่ส่งสัญญาณออกไปเพราะนั้นมันก็จะมีคลื่นเรดาร์มีสัญญาณออกไปแต่อุปกรณ์ตัวใหม่เนี่ยครับเขาบอกว่ามันจะทำให้สามารถตรวจจับได้ยากกว่าอุปกรณ์ที่ใช้เรดาร์นั่นก็ทำให้ความอยู่รอดของมันในสนามรบเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเขาบอกว่าระบบ passive จะช่วยให้เครื่องบินสามารถตรวจจับและก็ติดตามเครื่องบินที่ล่องหนได้ในขณะที่ยังคงไม่ถูกโจมตีจากมาตรการสงครามอิเล็กทรอนิกส์นั่นก็คือเครื่องบินลำอื่นนี่ครับนอกจากจะหาไม่เจอเรดาร์ของมันมองไม่เห็นแล้วนะครับยังเพิ่มความยากในการตรวจจับเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นสำหรับระบบ IRST นี่นะครับเขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการอัปเกรดเพื่อยืดอายุและก็เพิ่มความสามารถมันมีมูลค่าถึง 7.8 พันล้านเหรียญสหรัฐสำหรับเครื่องบินซึ่งมันก็จะรวมถึง ถังน้ำมันแบบพิเศษนอกลำตัวนี่นะครับเซ็นเซอร์อินฟราเรดการระบุตัวตนที่ดีขึ้น การเชื่อมต่อการแยกมิตรแยกศัตรูรวมถึงการพัฒนาอัปเกรดลิงก์16 ซอฟต์แวร์อัปเกรดนะครับสงครามอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงระบบนำทาง นอกจากนี้มันยังมีอาวุธเพิ่มเติมในการอัปเดตฮาร์ดแวร์การอัปเกรดนี้จะผลักดันอายุของ F-22 RAPTOR นี่นะครับให้มันยืดอายุออกไปยาวนานยิ่งขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้กำหนดไว้ในปี 2030 หรือว่าปี 2562นี่นะครับมันจะทำให้เครื่องบิน F-22 RAPTOR นี่นะครับกลายเป็นสะพานเชื่อมไปสู่เครื่องบินขับไล่ในยุคที่ 6 ต่อไป เพื่อก้าวเข้าสู่เครื่องบินล่องหนยุคที่ 6 ซึ่งรวมถึงเครื่องบินล่องหนแบบไร้คนขับนี่แหละครับซึ่งมันกำลังกลายเป็นแนวโน้มของเทคโนโลยีต่อไป แม้กระทั่งตุรกีตอนนี้นี่นะครับก็มีการทดสอบเครื่องบินล่องหนแบบไร้คนขับแล้วด้วย เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของอเมริกาตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็ดูเหมือนว่ามีความพยายามที่จะพัฒนาเครื่องบินขับไล่เครื่องบินล่องหนยุคที่ 6 ไร้คนขับดูเหมือนว่าอีออน มัสก์นี่แหละครับจะกลายเป็นกำลังหลักสำคัญ เพราะว่าอีออน มัสก์นี่แหละครับเคยวิพากษ์วิจารณ์เครื่องบินล่องหน F-35 เอาไว้แบบสาดเสียเทเสียเลยก็ว่าได้ เพราะว่าดูเหมือนว่ามันเป็นเครื่องบินที่ไม่มีอนาคต ซึ่งทรัมป์กำลังเร่งเร้าในการตัดสินใจและก็ทรัมป์นี่แหละครับ อีออน มัสก์นี่แหละครับที่จากการมาของทรัมป์นี่แหละครับจะกลายเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะครับในการที่จะพัฒนาเครื่องบินยุคที่ 6 เครื่องบินล่องหนของอเมริกาให้เป็นเครื่องบินไร้คนขับต่อไป ซึ่งดูเหมือนว่าการอัปเกรด F-22 RAPTOR ครั้งนี้เนี่ยครับมุ่งหมายก็เพื่อยืดอายุการใช้งานให้คงในสนามรบมากขึ้นก่อนที่จะมีการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่เครื่องบินยุคที่ 6 เครื่องบินยุคล่องหนที่จะไล่คนขับตามความต้องการของอีออน มัสก์ซึ่งดูเหมือนว่าอีออน มัสก์เนี่ยแหละครับอาจจะกลายเป็นตัวจักรสำคัญในการที่จะพัฒนาเครื่องบินยุคที่ 6 ของอเมริกา
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ